ชื่อคีค่ะ ชื่อในเพจก็คือจวงนะคะ เป็นเจ้าของน้อง Stamp Stung Strong นะคะ คนนี้คือน้องสแตมเพศเมียหมาไทย อายุสองขวบครึ่ง อีกคนเป็นพี่น้องกับสแตมชื่อสตังค่ะ น้องสุดท้องชื่อสตอง เป็นน้องหมาตาเดียว อายุเจ็ดเดือนค่ะ เพศเมีย น้องสองตัว Stamp Stung เนี่ยมาจากเพจไทยแท้ๆหาบ้านค่ะ เป็นหมาโตที่โดน rehome หาบ้านใหม่อะค่ะ ก็ไปรับมาตอนอายุประมาณ แปดเก้า เดือนค่ะ ส่วนน้องสตองเนี่ยเป็นน้องเล็กที่แม่หมามาคลอดทิ้งไว้หน้าบ้านนะคะ ก็จริงๆอ่ะมีพี่น้องทั้งหมดหกตัว ตั้งใจเอามาหาบ้านทั้งหกตัว แต่ว่าสตองเป็นตัวที่ตาเจ็บ ก็เลยรักษาให้ก่อน แล้วก็รักษาไปรักษามาก็ตาบอด ก็เลยเก็บไว้เองค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของ Stamp Stung Strong ค่ะ จุดเริ่มต้นที่ทำให้มีคน follow เยอะขึ้นน่าจะเป็นคลิปที่ทั้งสองตัวเริ่มจาก Stamp Stung เนี่ยเล่นน้ำอะค่ะ คือที่บ้านจะมีแบบคลองเล็กๆอยู่ แล้วก็เขาชอบว่ายน้ำมาก คือวันแรกที่มาถึงที่บ้านเนี่ยเป็นหน้าฝน แล้วก็คลองในบ้านน่ะมันเป็นแบบแหน่เต็มไปหมดอะไรเงี้ย แล้วเขานึกว่าสนามหญ้า เขาก็เลยวิ่งลงไปเลย จากนั้นก็คือเล่นน้ำทุกวันตั้งแต่วันนั้น ก็เลยมีแฟนคลับมาติดตามเพิ่มเพราะว่าชอบดูเขาเล่นน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นิสัยของแต่ละตัวก็จะเป็นฉายาที่แฟนคลับตั้งให้อะค่ะ ว่าเป็นเหมือนกาสลองกับสองปีบอะค่ะ สแตมกับสตังอะนะคะ สแตมก็จะแบบ ขี้อิจฉานิดๆ แล้วก็ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง แล้วก็ต้องการความรักมาก คือแบบขี้ประจบมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนสตังก็จะเป็นแบบละมุนละม่อมอ่อนโยนใจดีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สตองก็จะเป็นน้องเล็กเด๋อๆด่าๆไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ยค่ะ ตลกตลกเป็นตัวตลก ความสามารถพิเศษเหรอคะ ก็ถ้าทั่วไปก็นั่งได้ขอมือได้สวัสดีได้นะคะ แล้วก็สแตมเนี่ยจะเล่น fetching เก่ง คือโยนไปแล้วคาบกลับมาให้ได้ตลอดนะคะ เก่งมากสแตม ส่วนสตางค์ความสามารถพิเศษน่าจะเป็นว่ายน้ำ เพราะว่าว่ายน้ำหนักมาก ว่ายแบบว่ายไปโอลิมปิกว่ายอยู่นั่นแหละ สตองความสามารถพิเศษยังไม่มีค่ะ <laughs> เพราะว่าเพิ่งหายป่วย เพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้เดือนกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่อยากฝากไว้ก็คือจริงๆอยากให้คนที่กำลังมองหาสัตว์เลี้ยงอะค่ะ ลองไปดูรับน้องหมาแมวที่กำลังหาบ้านมาเลี้ยงนะคะ เพราะว่ามีน้องหมาแมวอีกเยอะมากเลยที่แบบต้องการบ้านนะคะ แล้วก็หมาแมวจรก็น่ารักไม่แพ้หมาไทยนะคะ ก็อยากฝากไว้ว่าถ้าใครสนใจอยากรับเลี้ยงน้องๆก็เข้าไปดูที่เพจไทยแท้แท้หาบ้านได้นะคะ Facebook Instagram มีหมดเลยค่ะ ก็ติดตามความน่ารักของ สาม แสบ สาม ตอได้นะคะใน ไอ จี stamp underscore stang underscore strong นะคะ ขอบคุณค่ะ